Good morning สวัสดีครับผม
Good morning สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Special Vlog ของพวกเราในวันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
เย้ ตอนนี้เช้ามากน้องเจ
ใช่แล้วค่ะ
ประมาณแปดโมงกว่าๆ
ใช่มันเช้ามาก
ใช่
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนที่เขาจะสารภาพผิดนะคะ ช่วยดูด้วยตอนนี้ใบหน้าพวกเราก็คือ
อ่า ดูหน้าพวกเราสองคน
พร้อมมากที่จะออกไป
พร้อมมากอ่ามีคนมา
เรามีคนเพิ่งมาแล้วหนึ่ง มาแล้วเชิญเลยค่ะเชิญนั่งตรงนี้
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
ลิฟต์ยังไม่ได้เติมเลยคุณพี่
ค่ะ นี่แหละ
นี่นี่ก็ยังไม่ได้เติมนี่กบใต้ตาอยู่เลย
คนเรามาดูคนนี้ก่อนคนนี้ไปไหนมาคะทำไมขึ้นช้า
คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
ก็คือ
ออกรบนิดนึง
ใช่ เพราะว่ากินข้าวตอนเช้า
ออก ออกรบยามเช้า ปกติหนูกินข้าวตอนเช้าไหม
ไม่กินเพราะว่าจะเป็นแบบนี้ก็เลยไม่กิน
อ๋
แต่วันนี้เขาให้
โอเค
อ
กิน
ได้แต่เราให้อภัยเพราะว่า
ใช่
อันนี้ลงลงมาประจำตั้งนานแล้ว
นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
ลงมาเจ็ดโมงก่ว่าๆก็เห็นละข้างล่างแต่บางคนเนี่ยโทรไปประมาณสองสาย
ใช ใช่แล้ว โทรไปโทรไปปุ๊บไม่ปกตินะแล้วไป
ตัดสายด้วย ปึ้ง ประเด็นคือเรานัดกันข้างล่างแปดโมง
แปดโมง
ใช่แล้ว
คือทุกอย่างต้องพร้อมออกพร้อมรอยยิ้มสดใสกินข้าว มีบางคนแปดโมง เอ๊ยยังไม่มาแล้วก็อ๋อไม่เป็นไรหรอกคงจะนิดนิดกรุบกรุบอะไรเงี้ย
เออเออเขาอืมใช
แปด่โมงสิบห้าเจเริ่มโทรละ
เริ่มก่อนนะ
มีการตัดสาย แล้วก็อ๋อตื่นแล้วล่ะ ตื่นละ
เออตื่นแล้วแต่งหน้าอยู่แต่งหน้าอยู่
ถ้าตัดสายแล้วอะไรเออแต่งหน้าอยู่แล้วก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะแปดโมงยี่สิบพี่โทรอีกนิดนึงอ่ะตัดสายเลย แล้วก็เลยพี่อาก็เลยขึ้นไปปลุก
เฮ้ยหนูตัดสายเจ้ด้วยเหรอ
ใช่
ไปตัดสายด้วยเพราะเธอถ้าเธอไม่ตัดสายพี่เธอจะคุยกับพี่เว้ย
ตัดสายทุกคนที่โทรไปหา
เข้าใจปะ
หนูยังไม่ตื่นหนูจะรู้ได้ยังไงว่ามีคนโทรมา
อ่ะพูดง่ายๆก็คือไม่ตื่น
อืม
นะคะ ก็เลยหน้าสดอยู่ตอนนี้ก็เลยบอกว่า
ถือเป็นบทลงโทษแล้ว
ให้มาแต่งหน้าบนรถเอาเป็น challenge เลยนะคะวันนี้
ใช่แล้ว
หรือไม่แต่งหน้าดีวันนี้เป็นคนเดียวที่ที่จะเป็นหน้าแบบนี้เพราะเราก็มีความมั่นใจนี่ใช่ไหม เราก็บอกแล้วเรามีความมั่นใจนี่
อนุญาตไหมคะ
เอ๋
ได้แล้วแต่พี่โอเคพี่ถือว่าเป็นการกันซีน ดูร้ายอ่ะโอเคค่ะวันนี้จะพบกับความสนุกอะไรยังไงก็รอติดตามพวกเราสี่คนได้เลยนะคะ
ได้เลยครับผม เย้เจอกันค่ะ
ขอเติมลิฟต์ก่อน
เย้ มาตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ถึงที่ปางช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเย้
เย้
ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมือง
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงประมาณหนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะจากตัว
ชั่วโมง
ชั่วโมงเนาะก็
เมืองใช่แล้ว
หลับเต็มอิ่มเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้พวกเราจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆบ้างนะคะก็รอติดตามพวกเราได้เลยนะคะ
เย้
ใช่ ต้องมาติดตามนะ ไว้เลย go
Go ไป
ไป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  ไปแล้วเหรอ ไปเหรอ
ยายโยกยายโยก
นี่คือยายอยู่นี่
นี่แยกไม่ออกเลยระหว่างคุณยายกับลาตินตอนนี้
อยากแกล้งน้องไหน โชว์หน่อยดิ
โชว์หน่อยดิเราอยู่กับ
นายโยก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 กับยาย
เหมือนมาก แต่ฉันว่าด้านหลังสวยกว่านะ
โอเคเอออันไหนดี
อ่ะเลือก
อันนี้ไหมนี่เข้ากับ
สีชมพูไหม
เข้ากับคุณยาย
เออ
ค่ะเอาตังค์ให้เอาตังค์ให้เขาก่อนเอาตังค์ให้เขาก่อน
เราจะเอาของก่อนไม่ได้
โอเคมา
และใครจะเป็นคนแรก
หนูเอง
เออ
อุ้ยพี่พอก่อนไหม
ใช่สอนอาหาร
คุณยายฮัลโหล
สรุปคุณยายอิ่มวันนี้
สงสัยร้อยนี้ต้องเป็นของเรา
ดูซิว่าคุณยายจะเลือกกล้วยจากมือของใครเป็นคนแรก เรากลัว
คุณยายสวัสดีค่ะยายหนูขอโทษเสียงดังเกินยายไม่กินอ่ะอ๋อนี่ไง
เอาแล้ว
หนูกลัว หนูกลัว
คุณยายตัวใหญ่กว่าที่คิดไว้
คุณยายพ่นอะไรมาไม่รู้เลยนะ
คุณยายพ่นอะไรมาไม่รู้
แต่คุณยาย
เหลือเธอแล้วลาตินเธอยังไม่ให้เนี่ย
ทำไมคุณยาย
เบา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 
จับไว้จับไว้จับไว้
เบา โอเค แต่แต่แต่เจ๊เจ๊เจ๊พอเจ๊พอไปด้วยกันไหม
แต่แต่แต่
เรา
อินอ่ะแล้วก็มองเลย
อุ้ยอยู่ด้วยสิอยู่ด้วย
อยากจับอ่ะจะได้จับแล้ว
ฮัลโหล
อุ้ยแข็งมากเลยเป็น texture ที่แบบว่า
จริงจะจับแล้วกล้วยหมดยังกล้วยหมดแล้วต้องออก หมดแล้ว
โอเคอันนี้ไม่ใช่กล้วยอันนี้กระเป๋า
อ่า
หมดแล้วค่ะ
ยายหลานได้เจอกัน เห็นไหม กันเจอกัน
ยายยายยายอย่าหันอย่าหันไปจมูกหาหนู
ยายบอกว่าไม่มีกล้วยฉันไม่สนใจเธอแล้ว
ยาย
ไม่มีกล้วยยายสนใจกล้องไหมคะ
ตอนนี้ค่ะทุกคนเรากำลังจะไปกิจกรรมที่พวกเรารอคอย
ไป ใช่เลย
นั่นคือการ
นั่งช้าง
นั่งช้างขี่ไม่ใช่ช้างขี่เราไม่ใช่
ก็คือช้างขี่เราเลยเหรอช้างขี่เราเราขี่ช้างนะคะอุ้ยน้องน้องพร้อมแล้วหลายตัวน้องเต้นอยู่ด้วยค่ะเบบี้เต้นอีกแล้วเหมือนคุยกับคุณมา
พร้อมมากตอนนี้บอกเลย
เราจะไปกันแล้วค่ะ Adventure
เจต้องเป็นคนถือกล้องด้วยนะ
ได้เลยค่ะ เจมั่นใจ
เพราะว่า
ทีมเราก็จะมีฟอร์เป็นคนเราเตรียมกรีดอย่างเดียว
เพราะว่าเราไม่ไหวจริง
เฮ้ยเรากำลังเราไปก่อนแล้ว
ว้า
ๆต้องขึ้นนะ
นี่พี่ฟอร์กับ
ฉันรู้สึกถึงการเอียงฉันรู้สึกถึงการเอ็นอย่างนี้
เอาค่ะ
เราพร้อมไหมครับ
พร้อมก็ได้มาสู้ๆนะเจอ
ไปสู้ๆนะ
ได้เลยค่ะ
กันนะ ไปแล้วนะ
ลาตินขึ้นครั้งแรกเลยหนูจะดูแลลาตินเองค่ะ ได้เลยค่ะลาตินก่อน ลาตินจับนิ่งๆ ว้าว อุ้ยตอนนี้มุมพี่ฟอร์กับพี่ออมคือมองจากด้านหลังแล้วสวยมากค่ะ
ใช่เหมือนแฟนกันเลย
จริงๆ อุ้ยเราจะหันไป
ยังไงเจเราเป็นแฟนกันไหม
แฟนดีกว่าลาติน เฮ้ยทุกคนทางมันชันมาก
สู้ๆนะมันเป็นใช่มันเป็นทางที่ดูแบบแคบๆน้องหิว
นี่ เนาะ น้องหิว
น่ารัก รู้สึกโดนช้างตก
นู่นนู่นนู่นอ้า
พี่พี่ไม่ต้องกลัวหนูกรีดนะหนูหนูกรีดเป็นปกติอยู่แล้ว
สบายสบายค่ะ
สามก๊กปะเนี่ย
ตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วที่อยู่บนหลังช้าง
ใช่ ก็คือเก่งไปแล้วสิบเก้านาที <laughs> มีหนึ่งนาทีก็คือตอนนี้ที่แม่กิน
ตอนนี้กำลังจะลงแม่น้ำอีกแล้ว
จบแล้วกับการนั่งช้าง เมื่อกี้มีเบบี้มาทักพี่ออมด้วย
เอางวงสอดเข้ามา
ใช่
น้องมาต้อนรับ แค่น้องได้พักตอนนี้
โอเค
ขอบคุณนะน้องชื่ออะไรนะคะ
เอาไปเลย
คำน้อย
คำน้อย
คำน้อยตัวอย่าง
คำน้อย thank you นะ บ๊ายบายคำน้อยเป็นผู้หญิง
อ๋อถือว่า กินตลอดเลย
เอ้ย
บายบายคำน้อย
ช้างเด็กนิ่มกว่าช้างแก่เมื่อกี้ตัวเมื่อ
เนาะใช
อ่
กี้นะคะ
่
าจริง มาเป็นอย่างไรความรู้สึกครั้งแรก
สนุกมากชอบมากสุนทรีมากแบบว่า
จริง แต่ว่าได้ยินเสียงตลอดทางเลยนะเราอะ
คือธรรมชาติ มันจะมีมันจะมีช็อตจำนิดนึงตรงขึ้นบันไดลงบันไดมันก็จะมี
เธอจำคือ
ตึง
นี่นี่
แล้วเราเราก็สั่นอย่างเงี้ย
อย่าอย่าว่าแต่คนนี้นี่คนนี้นะ
เฮ้ยต้องบอกว่าชิลมากกลับไปดูได้
หนูหนูมีหลักฐานค่ะแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะให้ดูระหว่างการขึ้นและลงของนั้นหนู
อุ้ย
นั่งอย่างนี้เลยนั่งอย่างนี้เลย
เจ๊เจ๊นั่งแบบวิสง่ามากจริง
อุ้ยอยากดูด้วยเลยอ่ะ
มีโบกมือเป็นนางงามด้วย
ๆเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำอะไร
ไปดูช้างวาดรูปอ่
อ่
ใช่ใช่
า skill
า ช้างวาดรูป
ได้ข่าวว่าเขาเป็นจิตรกรเขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี
ชื่อดัง
เห็นว่าวาดมันตั้งสิบปีแล้วคนนี้
โอ้
สิบปี
ต้องไม่ธรรมดา
ลาติน
แน่นอน
ยังไงซิ
เรา
นี่ก็วาดรูปมาสิบปีแล้วเหมือนกัน
ยังไง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูน้องช้างวาดรูปกันครับ
ได้เลยครับ
น้องชื่อสุดาเนี่ย
ใช่สุดาเหรอ
อุ้ยสุดา
ไม่สุดา
ไหนตัวไหนอะ
ช้างมีลายเซ็นไหมคะ
ได้ข่าวมาว่า
แบบว่าแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
รูปที่ช้างวาดในวันนี้เขาจะเอาไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยยังไงก็ติดตาม
พร้อมไหม
พร้อมไหม
ก้อนเมฆ
มัน อุ้ยยืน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 ไขว้ขา
ยืนวาดรูปแบบติด ติดติด
จากการวิเคราะห์ตอนนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นก้อนเมฆ
นี่มันต้นยางอินเดียนี่นะ
ตอนนี้แบบแอเรียเริ่มเยอะ อาจจะเป็นแม่น้ำนะคะ
ใบนั้นน่าจะ
ต้องรอดูสุดายังไม่เปลี่ยนสีเลยตอนนี้ยังอยู่ที่สีฟ้า
หนูจะทำกิ่งเพิ่ม S U D A
อุ้ยอุ้ย
ปรากฏปรากฏ S U N Sun
S U D E E ลูกไม่ A
สุดี
มา มา
อุ้ย
ถูกหลักด้วยนะจ๊ะเวลาเขียนชื่อตัวตัวค่ะ
S ใหญ่
ต้องเป็น S ใหญ่ อ่ะแต่ก็ D ใหญ่ด้วย
A มาสิ A A จะ A ไหน
E E E
สุดาแหละ E ไม่พอ
สุโด
ซูโด ซูโด
เอ๊ะเอ๊ะอย่าแกล้งเมาหัวหรือเปล่า
เย้
เก่งมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เก่งมาก
เฮ้ยเมื่อกี้เนาะกอบ คุณกัน
น้องตั้งใจมาก
คือแบบวันนี้สุนทรีจริงตั้งแต่นั่งช้างแล้วแล้วก็แบบดูวิวทิวทัศน์แล้วก็มาดูช้างวาดรูปก็สุนทรีจนกระทั่งแบบ ไปนิดนึง อย่าว่ากันเลยทุกคน
วาดเก่งมากเลย
เพลินเพลินตามาก
เดี๋ยวน่าจะเอาไปประมูลใน
เนาะ
ด้วยใช่ไหม
ใช่
เราจะไปทานข้าว
เดี๋ยวเราจะไปทานไปทานข้าว
พักก่อนค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยพาไปสนุกต่อ
ถูกต้อง
อุ้ยมีเครื่องดนตรีด้วย
เอาละค่ะ ทุกคนหลังจากที่พวกเราได้ไปเขาเรียกว่าเติมพลัง
ใช่แล้วค่ะอิ่มท้องเลยทีเดียว
ใช่ไหมหนังตาก็หย่อนแล้วนอนกันมาบนรถเรียบร้อย
เต็มอิ่มเลยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ช้าง
ต่อไป
อยู่กับช้างยังไม่หมด
ไป
ใช่
ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทำอะไร
เห็นเห็นไหม
ชุดไหมคะเห็นชุดไหมคะ
แต่ว่าชุดเต็มมาก
ชุดแบบไปเป็นควานช้างได้เลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่อไปเกี่ยวกับช้าง
นี่ไงสามเชือก
ใช่นี่ช้าง
สามเชือก
มาต้อนรับเราแล้ว อ่ะจะเป็นยังไงก็ติดตามได้ค่ะ
ขอเฟีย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 
ชื่ออะไรอะชาบู
เห็นช้างอยู่ในนั้น
มีช้างชื่อชาบูด้วยที่นี่
แล้วก็มีบุญมาด้วยค่ะ
บุญมาอีกแล้ว
again
ตรงนี้ก็จะมีอยู่ตรงนี้อยู่สามเชือกนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมาอีกเชือก
อีกมีชื่อไหมคะ
แต่ละแต่ละเชือกมีมีครับผม ตัวนี้อ่าเชือกนี้ชื่อพังโมจินะครับ
โมจิ
อ่าโมจินะครับ
โมจิใหญ่จัง
อ่า
ใหญ่บุ้ม
กว่า ในรูป
จับได้ครับจับได้
นะเรา
และตัวนี้น้องอื้ออีกแล้ว
อ่า
และอีก
ยายาโมจิยามันจะพัง
มันจะพังออกมา
โอ้ยมาทำอะไรตอนนี้หนึ่ง
มาเลย
ไปมูปี้
มูปี้
มูปี้อ่าเชือกนี้ก็ชื่อมูปี้นะครับเป็นช้างที่อายุมากที่สุด
โอ้
มูปี้ไปเข้าไป
ช้างอายุมาก
ไป
และตัวเล็กเนี่ย
ไป
ตัวเล็กนี่ชื่ออะไรคะ
อ่าน้องน้องชาบาไป
ชาบาแก้วหรือเปล่า
ไป สองร้อยกิโลยังช้างเด็กก็
เอ็งกินหวานเอ็งต้องกินข้าวน้องจับ
เดี๋ยวเราดูแลโมจิเองนะ
ขอบคุณค่ายังไงลูกขอบคุณค่าหรือยังขอบคุณค่า
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณได้ด้วยอ่ะ
ชาวบ้านจ๋า
โอ้โยนของหนูทิ้งไปหนึ่งสองแล้วก็เมื่อกี้สามอ่ะ
เรียกเว้ยเรียก
อันนี้ห้ามทิ้งนะ
โอเคโอเคเอาให้หนูเอาให้หนู
โอเคโอเคถ้าโยนฉันจะ
ประสบการณ์ครั้งแรก
เหมือนได้เป็นควานช้างแบบ
เนาะเต็มตัว
เออนำช้างเดิน
นี่ไงวันนี้เรามา burn เราจะไปชั่งน้ำหนัก
burn
now burn baby burn
แต่ดีมากเลยนะที่เปลี่ยนชุดอ่ะ
ใช่
เพราะว่ารองเท้าอะไรของเขาคือมันแบบมันทำให้เดินได้
แต่ถ้าเป็นรองเท้าเราป่านนี้เรา
คัน
มายายมา
หนูเหมือนช้างที่เป็นยาย
รู้สึกแบบสุนทรีมากแบบไม่เคยเจอมาก่อนแล้วช้างมันเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ใช่ไหมคะมันก็จะเดินไม่เร็วมากแล้วเวลาเราเดินตามมันเราก็จะค่อยๆแบบมองนู่นมองนี่ไปเรื่อยๆแบบสนุกอะรู้สึกว่าแบบพักผ่อนที่แท้ทรู
วานขอนั่ง
มายาลาบน่ารักค่ะแต่ว่าช้างก็น่ารักกว่าเพราะว่าเจ๊ชอบตัวนั้นมากเลยที่แก่ๆเพราะว่าจมูกเขาน่ะมันนิ่มอ่ะใช่แล้วก็เมื่อกี้ไปถ่ายรูปข้างๆเขากอดด้วยน่ารักมาก
อันนี้นะคะเราก็พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปอีกค่ะทุกคนยังไม่จบเลยแค่นี้ เห็นกระซิบว่าต้องไปตรงที่เป็นน้ำเป็นธารน้ำด้วย
ไปยายรอก่อนยาย
หนูเนี่ยไป ตอนนี้กำลัง นั่งชมช้างอาบน้ำค่ะก็เป็นจุดที่ดีมากๆแบบวิวดีมาก แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็อาจจะมีตัวแทนลงไปช่วยอาบน้ำช้าง
นี่ไงตรงนี้ก็ไม่ลึก
จะดูพี่เขาก่อน เอามาไหมเอ็งเอ็งเอามาเอ็งเอามาเอ็งเอามาเจ เจ
เอ้า
เดี๋ยวจะเที่ยว
หนักไหม
ตอนนี้เหมือนเลี้ยงปลาอยู่ในรองเท้าอะ
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูเทให้ดูนะคะว่ารองเท้าหนูมันกันน้ำออกค่ะ
รอก่อน
รอด
ไม่มีจิ้งจกแล้วใช่ไหมอ่ะ
สองข้าง
เจเจไม่ต่างกัน
ค่ะก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะสำหรับการอาบน้ำช้างนะคะ ก็ส่งตัวแทนไป สาม คนค่ะดิฉัน happy มากๆวันนี้ ก็เดี๋ยวขอตัวให้น้องๆไปทำตัวให้แห้งกันก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีภารกิจต่อไปยังไม่หมดอยู่แค่นี้ ทุกคน
แน่นอนนะคะ
ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไร
กิน
ชิ
ขนม
หน่อย
ชิลๆหน่อย แต่ก็ยังเกี่ยวกับช้างอยู่ดีนะคะยังไงก็ติดตามรับชมได้ค่ะ
ติดตามค่ะ
ไป ไปไหนอะ
ว้าว รอด้วย
ที่นี่แหละคือที่ที่เราเฝ้าคอยและรอคอย ค่ะ ที่เหมาะกับสาวๆสวยของเรา
ใช่ ถ่ายรูปเอ่ยกินอะไรอร่อยอร่อยเอ่ยหลังจากที่เราไป
ไปทำ activity กันมาทั้งวันแล้ว
เราจะพักผ่อนแล้วมาชักภาพกันสักรูปสองรูป
ใช่แล้ว
คือคาเฟ่ที่นี่เนี่ยเขามีคอนเซปต์ว่าเป็นคาเฟ่ที่สามารถดูช้างได้
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
Where is the elephant?
คือพอเห็นคาเฟ่แล้วแบบว่าต้องเปลี่ยนเท่านั้นคือเพื่อจะเข้ากับสถานที่ค่ะ จะถ่ายรูปชอบมาก
อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากจริงๆเยี่ยม
ดีมากเลย
สุดอยากจะเลียช้อน
โอ้ย ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะตลอดทั้งวันที่เราไปผจญภัยกันมาเราไปที่ไหนกันมาบ้างเด็ก
มีไปปางช้างแรกเลยที่ได้ไปเจอยายบุญมาใช่ไหมที่เขามีหน้าม้า
หูใหญ่
เนอะหูใหญ่
ๆช้างเซเลบ
ใช่เลยค่ะ
เราได้ไปป้อนอาหารด้วย เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้ใกล้ชิดช้างแบบ
จับช้างครั้งแรก
เลย แล้วก็ได้ไปทำอะไรอีกนะ
ขี่ช้าง
จับ
จับให้แน่น
จับให้แน่น
ใช่ไปครั้งแรกของลาตินด้วยใช่ไหมที่ได้ขี่ช้าง
ใช่
ๆ แต่หลังจากนั้นเหมือนหนูก็สนิทกับช้างทุกตัวเลยนะ
ชื่อน้องคำน้อยหนูจำได้
ลาตินคือกอดแล้ว
ใช่
ตัวที่หนูขึ้น
ใช่ค่ะตัวที่หนูขึ้นทั้งสองคนชื่อคำน้อย
ของเราอะ
น่าจะคำใหญ่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ ใช่แล้วก็มีเอ่อไปดูน้องช้างวาดรูป
ใช่
ใช่
สุโดสุโด
สุโด
ชื่ออะไรนะ
สุโดก็
สุโด
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อน้องกันไปหมดเลย
สุดา
สุดา
สุดานะคะซึ่งก็เป็นญาติกับคุณยายมูลมาอีก
ใช่
ใช่เป็นหลานเป็นรุ่นหลานแล้ว
อืมแล้วก็
มีหน้าม้าเหมือนกัน
น้องวาดรูปอะไรนะ
วาดรูปภูเขา
ภูเขา
แล้วก็มีต้นซากุระ
ใช่
ซากุระที่กำลังเป็นมา
ก็เป็นอะไรที่เราทึ่งมากเพราะเราไปยืนดูแบบเอาใจช่วยอยู่ข้างๆเลย
อายุเท่ากันเลยนะคะ
น้องมีการเล็ง
ห้าปี
ด้วย
เป็นเพื่อนลาตินนะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็ไปไหนกันต่อทริปต่อ
เราไปเดินพาช้างกิน
ใช่แล้วก็อาบน้ำ
บุกป่าฝ่าดงสุด
ใช่แล้วก็อาบน้ำให้น้องช้างค่ะ
อาบน้ำ
ก็เป็นแบบว่าเราได้ใกล้ชิดช้างมากขึ้นไปอีก
มากมากๆเลยค่ะ
แบบข้างๆเลยว่ากันได้แบบเหมือนเราเป็นควานช้างเลย
ใช่
ใช่ไหมเพราะเราต้องเปลี่ยนชุดด้วย
ใช่
ๆ ประทับใจคุณยายหมูปี้มาก
คุณยายอ๋อ
กอดแบบกอดเต็มไม้เต็มมือเหมือนกอดคนคนนึงแค่แต่ว่ากอดแค่งวงอะ
ใช่จริง
ก็บรรยากาศวันนี้ก็คือสนุกมากๆ แล้วก็เป็นประสบการณ์ของพวกเราจริง ๆ เพราะว่าแบบจะมาแบบว่าพวกเรามาทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงยากมาก
ยากยากม
ใช่ไหมที่จะได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่แบบวันนี้พวกเราได้มาทำด้วยกันนะคะ
ค่ะ ก็พวกเราก็อยากจะขอขอบคุณโรงแรมสิริปันนาด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้พวกเรามีทริปดีๆ แบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ใครมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะไปพักที่สิริปันนาด้วยนะคะ
ใช่
บ้านเกิดพวกเราค่ะ
มีปิ้งย่างหมูจุ่มอะไร
แล้วก็อันนี้เป็นที่สุดท้ายของเราใช่ไหม
ใช่เลย
เรามาจบกันที่คาเฟ่นะคะ คาเฟ่ก็บรรยากาศดีมาก
ใช่สวยมากเลย
มีช้างอยู่ข้างหลัง
ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ มานั่งชิลๆกินขนมแล้วก็ดูน้องช้างค่ะ แล้วก็มีน้องหมา
หมาน่ารักมาก
อุ้ยเฮ้ยอันนี้ใครไม่ใช่
ตกใจค่ะ ก็งั้นเดี๋ยวขอฝากงานที่ใกล้จะถึงนี้หน่อยนะคะ ก็จะเป็นวันที่ เก้า มกราคมค่ะ งาน Art for Elephant นะคะ ที่เอ่อเชียงใหม่ Art Museum นะคะ ใครที่ยังอยู่เชียงใหม่เที่ยวเชียงใหม่หรือว่าอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ก็สามารถแวะไปทำได้นะคะ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะขอฝากเลยค่ะ
ใครที่อยากตามรอยแบบพวกเราก็สามารถมาได้
ใช่
เอาจริงๆแบบว่ามาเที่ยวเชียงใหม่ก็อยากให้มาเที่ยวแบบปางช้างมาหาน้องช้างกัน
ไฮไลท์ไฮไลท์
ใช่เพราะว่าน้องช้างทุกตัวรอคุณอยู่แน่นอน
ใช่
ทุกคนแบบว่าเป็นมิตรมากๆ ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่ตอนแรกก็คือต้องบอกว่ากลัวมาก
ใช่ตอนเปิดมาคุณยายบุญบุญมาเอาทุกคนแบบกระเจิง
กลัว วิ่ง
ตอนนี้คือแบบลาติน
เข้าไปก่อนใช่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีค่ะ ก็ขออยากให้มีทริปแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆเนาะถ้ามีโอกาสนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดติดตาม vlog ของพวกเราในวันนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ขอตัวไปกินก่อน
ไปปางจ้า
โอ้โหเราสื่อสารกับมันอยู่ รู้ป่ะ
ควายเป็นควายเป็นสัตว์ที่ตูดแน่นมากเลยอะอยากจับตูดควายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่ปอ
จับตูดหนูไปก่อน
จับตูดพี่ปอ